แอปรีวิวใหม่มาแรง Lemon eight เป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีค่ะ บุตร Digital ห้าจุดศูนย์ นะคะ วันนี้มากันแบบแปลกใหม่กันหน่อย เพราะวันนี้บุตรจะมารีวิวแอป Lemon แอท นั่นเองค่ะ แอปรีวิวที่มาใหม่มาแรง เพราะว่าเป็นน้องสาวของ TikTok นั่นเองค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าใช้ยังไงแล้วมีอะไรเจ๋งๆบ้าง ไปดูกันเลย โอเคค่ะ ไปดูกันว่าในตัวแอปมีอะไรเจ๋งๆให้เราดูบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็กดเข้าไปในตัวแอปค่ะสำหรับคนที่เพิ่งดาวน์โหลดใหม่เขาก็อาจจะให้มี Register หรือว่าสมัครสมาชิกเข้าใหม่นะคะ ก็ทำได้ปกติเลยค่ะ ตอนนี้คือบุตรทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะให้เลือกความสนใจอะไรต่างๆ ก็เลือกได้เลยตามความสนใจที่เราชอบค่ะ อันนี้บุตรเลือกแล้ว แล้วก็สมัครไว้แล้วนะคะ ก็เลือกทั้ง Beauty Fashion แล้วก็ Travel นะคะ ที่บุตรสนใจ เพราะฉะนั้นในฟีดเขาก็จะขึ้นมาที่เป็นพวกที่บุตรสนใจค่ะ ตรง for you นะคะ ก็จะขึ้นมาอย่างบุตรเลือกพวก Fashion Beauty ใช่ไหมคะ เขาก็จะขึ้นพวกรีวิวเครื่องม้วนผมอัตโนมัติง่ายๆสำหรับมือใหม่ ก็กดเข้าไปดูค่ะ แล้วเขาก็จะมีรีวิวต่างๆให้เราได้อ่านค่ะ ซึ่งเราอ่ะสามารถเป็นคนเขียนรีวิวเองด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งบุตรคิดว่ามันดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่จะหาไอเดียใหม่ๆ หรือว่าคิดอะไรไม่ออกแล้วอยากดูรีวิวก่อน เพราะว่ามันมีรีวิวหลายอย่างให้ดูค่ะ แม้กระทั่งตกแต่งห้อง home tour อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีให้ดูค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ สมมุติบุตรต้องการจะค้นหาคำว่าคือบุตรอยากจะซื้อสกินแคร์ใช่ไหมคะ แล้วบุตรเป็นคนหน้าแห้งบุตรก็พิมพ์ไปว่าสกินแคร์คนผิวแห้ง สกินแคร์ผิวแห้งก็ได้ค่ะ มันก็จะขึ้นให้เราค่ะ แบบว่าเป็นรีวิวที่มีคนรีวิวไว้ แล้วก็ให้เราเข้าไปดูเข้าไปอ่านรีวิวได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็มีแคมเปญให้เราได้ร่วมเล่นสนุกค่ะ ถ้าเรารีวิวไปก็จะมีแคมเปญต่างๆในตัวแอปให้เราได้ไปรับรางวัลด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นแอปที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังหาไอเดียใหม่ๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับแอป Lemon แอท ค่ะสำหรับบุตรบุตรคิดว่าเป็นแอปที่ดีแอปหนึ่งเลยนะคะ ยังไงก็ลองไปโหลดเล่นกันดูนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเรา Digital ห้าจุดศูนย์ ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย